นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปดูระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะคะที่ปัจจุบันมีปัญหาการขึ้นลงผิดปกติ ซึ่งส่งผลกระทบกับการอพยพของปลาจำนวนมากค่ะสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงก็ยืนยันนะคะว่าเกิดจากการเปิดปิดเขื่อนในประเทศจีน จึงได้เกิดเวทีแลกเปลี่ยนของผู้ใช้ทรัพยากรร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คณะจากประเทศกัมพูชากว่า 20 คนเดินทางมาเยี่ยมพี่น้องอยู่บ้านตามุย จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนลุ่มน้ำโขงในปัจจุบัน ซึ่งกลุ่มชาวบ้านที่มาร่วมแลกเปลี่ยนในที่นี้เดินทางมาจากแม่น้ำสาขาต่างๆของแม่น้ำโขง เช่นแม่น้ำเซซาน แม่น้ำเซกอง และแม่น้ำโขงในกัมพูชา บรรยากาศในวงสนทนาเป็นไปอย่างคึกคัก แต่ละคนได้บอกเล่าถึงวิถีการหาอยู่หากิน บ่ว่าจะเป็นการหาปลาหรือจำนวนพันธุ์ปลาที่เริ่มลดลง ขณะที่ความเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำโขงก็เป็นประเด็นที่ทุกคนต่างให้ความสำคัญ เพราะผลกระทบกำลังเกิดขึ้นกับผู้คนตลอดสายน้ำแห่งนี้
บางก่อนหั้นมันสมบูรณ์แหล้ว อุดมสมบูรณ์ มีปลา มีปู แล้วมีผักแหน่ มีผักนำแคมฝั่งแคมเซ บัดซุมื้อนี้มันหับหายเบิด ปลาแหน่หั้น ปลาผากหลายหั้นมันก็บ่เห็น แนวปลาแหน่หั้นบ่เห็นโลด แนวเป็นกี้เป็นหอยเป็นหวดเป็นสังนี่เป็น แนวอื่นๆเป็นขี้ไคหินไคหอบ่มีแล้ว มีแต่ขี้ทราย บัดซุแหน่หั้นบัดยามบกมันก็บกลงจงเบิด เราย่างข้ามก็ได้โลดเซ เฮานี่ จั่งใดมัน ปลาเรามันจึงสิอยู่บ่มีแล้วกัน บัดน้ำมามันก็ลุบขึ้นมาโลด ซั้น เรือแพเราบ่มียัง เขียนว่าเบิ่งมาเบิ่ง ว่าการอยู่ และการหาชีวภาพของพ่อแม่ประชาชนในนี้ มาเปรียบกันว่ามันเป็นจั่งใด กับเมืองพวกข้าน้อย ญ้อนแต่ว่าพวกข้าน้อยหั้นมันมีผลต่ำซูนหลายเรื่องกับน้ำนี้
เนื่องจากเขื่อนทั้ง5แห่งของประเทศจีนได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการแล้วเฮ็ดให้เกิดวิกฤตน้ำลดระดับลงอย่างรวดเร็วผิดปกติและโดยเฉพาะในปีนี้ซึ่งผลกระทบต่อพี่น้องที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำสาขาและแม่น้ำโขงค่อนข้างชัดเจน การมาร่วมแลกเปลี่ยนของพี่น้องจากกัมพูชาสะท้อนให้เห็นว่าแม่น้ำโขงที่มีแม่น้ำสาขามากมายในหลายประเทศกำลังได้รับผลกระทบข้ามพรมแดน ขณะที่โครงการขนาดใหญ่กำลังเกิดขึ้นอีกบ่ต่ำกว่า3แห่งทั้งในลาว กัมพูชา และอีกหลายจุดบนลุ่มน้ำโขงเฮ็ดให้ประชาชนตลอดทั้งลุ่มน้ำวิตกกังวลว่าอนาคตของคนลุ่มน้ำจะเป็นจั่งใดหากแผนพัฒนาลุ่มน้ำโขงเกิดขึ้นทุกจุดพร้อมกันบนสายน้ำแห่งนี้ คำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองอาเซียนรายงาน